สบายดี มื้อนี้น้องโตเกียวมางานคริสต์มาสอยู่นครพนมเนาะมื้อนี้กะนัดเจอหลานน้องเพชรพี่น้องอายุ สิบสอง ปีมาเบิ่งความสูงนำกันตอนนี้สูงกว่าน้องโตเกียวแล้วน้องโตเกียวเขาใส่เกือบสูงเนาะพี่น้องมาน้องเพชรมาเร็วๆนัดเจอกันมื้อนี้น้องเพชรเอาสบายดี เพชรจะพูดสบายดีหรือว่าสวัสดี
สวัสดีก็ได้สบายดีก็ได้
<laughs> เอาพูดใหม่มีเสียงด้วย
สวัสดีค่ะ
อื ม มื้อนี้กสิพาไปเลาะงานคริสต์มาสข้างหลังงามขนาดเลย อันนี้คือดาวเนาะเพิ่นสิแห่ดาวใหญ่ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ที่ที่ร้านขายของเพิ่นบอกมา อันนี้ก็คืองามขนาดเลยป้าสิพาไปเลาะเบิ่งไปหม่องใดก็เออมี ไปข้างในโบสถ์ก่อนเนาะปะ รถมีไหมอุ้ยรถรถ <laughs> โอ้ทำอะไรนี่ต้องมาข้ามทางม้าลาย
ทางม้าลายอยู่นี่
สูงเท่ากันเลยตอนนี้อ่ะ ปลาเพชรเพชร สวยจังเลย อืมตรงนี้ก็ถ่ายรูปงามมีเพชร นี่ ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย อุ้ยรถรถ นี่อันนี้ก็เป็นหม่องถ่ายรูป งามๆเลย ตรงนี้ด้วยตรงนี้เพชรถ่ายไหม เพชรถ่ายบ่ อุ้ยสวยอ่ะ คือจะบอกว่า พ่อน้องโตเกียวค่ะเป็นคนศาสนาอันนี้ได้พี่น้องแต่ว่าแม่เป็นคนศาสนาพุทธเนาะ น้องโตเกียวก็เคยเข้าโบสถ์ตอนยังน้อย <laughs> ปะ เดินไปทางนี้ อุ้ยเพชรจะเข้าห้องน้ำปะ พาพี่น้องสิไปเลาะมองนี่บัดนี้อุ้ยสวยจริงๆ เพชรจะถ่ายรูปบอกนะ เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายไหมตรงนี้อ่ะ ตรงไหน โอ้ตรงนี้นี่นี่โอ้คิดว่าหุ่นคนข้างใน <laughs> คิดว่าหุ่นมีข้างใน สวยมากอู้เข้าไปในในนี้น่าจะสวยนะเดี๋ยวลองดู เป็นยังไงอู้ขาวมากเพชร ขาวมาก อืมงามแท้มึง
ขาวหรือเหลือง
เพชรถ่ายรูป ว่าถ่ายแบบนี้บ่เพชร อุ้ยสวยอ่ะ ว้าพี่น้องมองนี่ถ่ายรูปงามงามมันขาวนะเพชรเนาะ
อืม
ขาวจริงอะถ่ายรูปอีกสักหนึ่งรูป เดี๋ยวปิ่นทางนี้ ไปเพชรถ่ายไหมจะถ่ายให้
ไม่ถ่าย
ไป ถ่ายรูปสวยมาก เอามองนี่เด้ <laughs> คานเข้าไป <laughs> ถ่ายรูป <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่น ห้ามเข้าโอ้ไม่ใช่ อุ้ยสวยมาก นี่เขาเลาะไปทางพุทธแล้วจังโค้งมา ปะ อ๋อไปเลาะมองน้ำประเภทปะ เขาต้อง เขาตั้งกล้องไว้เหรอ
อยากไปคาเฟ่น่ะ
เพชรเอาไปคาเฟ่เหรอ มื้อหน้าจังไป
เพชรจะไปวันศุกร์
อืมตรงนี้ สวยจริงๆ โอ้เขาเจ้าให้เข้าไปยืนมองดาวแล้วก็ถ่ายรูป <laughs> ช่องนิ้วช่องนิ้ว <laughs> เท่มากเลย อืมตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวย เพชรมองดอกไม้นี่งามนี่
เดินไปตรงนี้
สวยมาก พอถ่ายรูปคือสีงามขนาดเลยพี่น้องมองนี่ แสงมันได้ เอาเพชร ต้องไปดอกตัวนะมันละมุนค่ะพี่น้องสิพาไปเบิ่งหม่องดอกนี่ ละมุนมากสวย นี่ตรงนี้สวยมาก สวยจริงๆพี่น้องใครอยากมาถ่ายรูปมาถ่ายเลย อยู่งานคริสต์มาส ไฟสวยแฮงอืม ปะเฮาสิพาเลาะไปทางกล่องของขวัญใหญ่ Happy New Year พี่น้องปะ สวยมาก พาเพชร นี่แนมออกไปทางนี้ก็สิเป็นแบบแสงไฟรถ
แห่ดาวพี่น้อง วันที่เก้าเจ็ดพูเนาะเพิ่นแห่ดาว อืม นี่ย่างมาทางกล่องของ
ขวัญอันนี้ สวยมาก ไป Happy New Year หม่องถ่ายรูปอีกแล้วพี่น้องหม่องนี่ สวยจริง นี่มาถ่ายรูปตรงนี้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าสวยมาก มาเพชรถ่ายรูป น้องโตเกียวสีหยางออกไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่อันนี้พี่น้องสวย เป็นโบ เดี๋ยวจังหน่อยสิพาไป น้องเพชรมาเร็วๆ รถ จังหน่อยสิพาไปมองถ่ายรูปที่สวยๆเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่ไปถ่ายคลิปแหละบ่ได้ถ่ายรูปเลย มื้อนี้ก็เลยสิพาไปเบิ่งมองถ่ายรูปแล้วก็สิไปถ่ายรูปเนาะ โอ้มาดูตรงนี้ก่อน มองนี่ก็งาม สวย ว้าวมองถ่ายรูปหลายขนาด น้องโตเกียวก็แต่งชุดเข้ากับธีมคริสต์มาสอยู่นะ เพชรไปดูข้างนั้นปะ ไปดูที่ถ่ายรูป เออห้องสีขามอยู่ไหน พอไปข้ามทางอยู่ทางมาลายปะ นี่เขามีที่ถ่ายรูปด้วย งามขนาด ซันตาคลอส บีบพุงซันตาคลอส น่ารักมาก มีแต่เนี่ยเป็นแบบน่ารัก มีแต่มุมถ่ายรูปสวยๆเนาะ งามขนาดเลยพี่น้อง อืม
นะคะหรือว่า
อุ้ยซันตาคลอส
ไฟสีสันต่างๆมี
ซันตาคลอสเดินได้
ไฟล้านดวงด้วยนะคะ
อู้น่ารักจังเลย น้องเพชรว่าซันตาคลอสอะไรนะ
ซันตาคลอสกินแซ่บ
ซันตาซันตาคลอสกินแซ่บ <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลย
กลัว
<laughs> กลัวทำไมคนนะ เขาเป็นคน เขามาแจกของขวัญ อืม <laughs> น่ารักมาก วันนี้สิพาน้องเพชรไปเลาะ มองที่เพิ่นจัดงานอยู่ถนนคนเดินเนาะพี่น้อง แถวแถวลานพญานาค ปะ พี่เอาไม้หนึ่งได้ไหม
ได้ชิมก่อนเนาะได้เลยค่ะ เอาไม่ต้องร้อนมากเนาะ
เดี๋ยวกินเลย
นะคะก็เศร้าเป็นอย่างมากเลยสำหรับบทเพลงเมื่อสักครู่นี้นะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยขอบพระคุณค่ะสุขภาพ
อ่าแจง
แจง
ร่างกาย
รอน
รอน
แข็งแรงนะค
ค่ะ เป็นเนื้อปลา
แจงรอน
ะ
กายทรงเครื่องค่ะ
อ๋อ ถือเลยเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
ก็เป็นเพลงชิลๆกันอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะเมื่อกี้เราก็เพิ่ง
ชิม ร้อนหรือเปล่า
เอ่อนักร้องนะ
ปะ
เหนื่อยเลยกันทีเดียว
อืม เนื้อปลากาย ก็คือปลาตองบ้านเฮานะพี่น้องเนี่ย
คล้ายๆอะไร
ไม่รู้ไม่เคยกิน อืม จริงๆ ปะ อะไรโอ้อยากกินนะน้ำเพชรกินผลไม้ไหม กินอะไร
ดูก่อน
เพชรนะชอบกินแตงโมใช่ไหม เดี๋ยวให้น้องเพชรซื้อสับปะรดเขาอีว่าสิซื้อแตงโมเนาะน้องเพชรไม่กิน ถุงหนึ่ง เอาสับปะรดโอ้ยี่สิบบาท ไม่กินหรอแตงโม น้องเพชรเอาแคนตาลูป ไป ชิมเลย ชิมเลย หวานไหม แคนตาลูปหวานอร่อยเนาะ ทำไมสวยจังเลยเนี่ย ตอนนี้น้องโตเกียวสิพาน้องเพชรมาซื้อยำไปนั่งกินริมโขงเนาะ ตอนนี้อันเอื้อมีเพิ่นกาเมื่อแล้วพี่น้อง เพราะว่า เอื้อมีเพิ่นมีธุระเนาะ เพิ่นก็เลยเมื่อไวมื้อนี้ ตอนนี้กำลังเดินไป โอ้ คนหลายขนาดเลย คนเยอะ เพราะว่าเพิ่นมีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยเนาะเพชรเนาะ ฟ้ามันเป็นงานเขาดาวเลย มีแต่ย่างเนาะ คือบ่ได้หนาวแห้งเนาะเพชรเนาะ
หนาวหนาวนะ
พอดีย่าง แต่เมื่อวานนี่หนาวกว่านี้นะ เมื่อวานอะมองข้างหลังเพชรเหมือนผู้หญิงเลย อะไร มาแล้ว ร้านยำพี่น้อง น้องเพชรอยากกินยำ ถ้าจะซื้อไปนั่งกินอยู่ริมโขง นี่ร้านนี้เลย เคยซื้อกินแล้วมาอร่อย แซ่บหานี่เพชรสั่งเลย อุ้ยลม เพชรก็ไม่อิ่มเหรอ
เอา ยำกุ้งสุกปูม้าสด ไม่เผ็ดนะคะ ปูม้าปูม้าสด กุ้งสุกแต่ปูม้า
เอา เพชรแล้วก็เอายำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นด้วย
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นมีอะไรบ้างเมนู เดี๋ยวยันโบอิ่มยังไม่ได้กินข้าวแรงเลย
ยำวุ้นเส้นกุ้งสุก
ยำวุ้นเส้นกุ้งสุกยำวุ้นเส้นหมูยอเอายำวุ้นเส้นหมูยอเล็บมือนาง
พี่คะ แล้วก็เอายำวุ้นเส้นหมูยอเล็บมือนาง
นานแล้วไม่ได้กินยำวุ้นเส้น <laughs> ยังอยู่ไทยหาแซ่บเด้อพี่น้อง
ปลาร้าไหม
ปลาร้าปลาร้า
ทั้งสองเลยเนาะ ปลาร้าทั้งสองเลยนะ
น้องเพชรชอบกินปูม้า เพชร ถ้ากุ้งดองเดี๋ยวนะ ซื้อมาทำให้กินนะ กุ้งดอง
ไม่เผ็ดทั้งสองเลยเนาะ
เอาพอดี
ยำวุ้นเส้นเอาพอดี
แต่อันนี้ไม่เผ็ด
อยู่หม่องนี่อยู่หม่องนี่เพิ่นนั่น ร้องเพลงกิจกรรมคริสต์มาสพี่น้อง เพลงลาวนะเนี่ย โอ้เพลงไต่ดำพี่น้อง ฟ้าหันมาวันนี้แล้วแล้วพี่น้องแป๊บเดียว เสร็จแล้ว ยำยำวุ้นเส้นมานี่ ยำน้องเพชรโบอี ยำวุ้นเส้นหมูยอ ป้าแล้วล่ะพี่น้องยำวุ้นเส้น หมูยอ ยำแบบใส่ปลาร้าเนาะ เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่สองกล่องกล่องละร้อยปะ น้องเพชรเอาน้ำไหม น้ำปั่นหรือว่าเอาน้ำอะไร สั่งเลย
ไม่เกี่ยวอะไร
เอา มะพร้าวปั่น เพชรเอาอะไร ฟ้าลมเนาะ
เอาแตงโมหรือแอปเปิลดีแอปเปิลไม่เคยกิน
เออแอปเปิลนะก็ไม่เคยกิน
ลองเอาไปชิมไหม
แตงโมดีกว่า
ฮะ
แตงโมดีกว่านาว่าน่ะ ไม่เคยกินแอปเปิลปั่น เอามะพร้าวปั่น
เอามะพร้าวปั่นแล้วก็แตงโมปั่น
ป้าลูกค้าเรายืนรอ ห้องนี้น้องเพชรยังบ่ทันมาจากเถื่อก็เลยพาน้องเพชรมาเบิ่งมาถ่ายรูปเนาะ นี่สวยมาก ป๊าด หม่องนี่หางามแฮงถ่ายรูปพี่น้อง ก็เลยชวนน้องเพชรมาถ่ายรูปหม่องนี้ ตรงที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยเพชรสวยมาก เพชรไปยืนตรงนี้เร็วๆโอ้สวย นี่พี่น้องแสงมันงาม แต่เป็นแบบ แม่แมปเนาะ สวยมาก แล้วก็มองนี่มองถ่ายรูปนครพนม Happy New Year อุ้ยสวยมาก น้องเพชรจะพาไปหาที่นั่งกินยำ <laughs> ไปทางใดเนาะให้น้องเพชรนำทางไปเลย คนก็หลายหลาย น้องเพชรได้อะไรมากิน
ได้ยำปูม้าแล้วก็ยำวุ้นเส้น
ยำอะไรวุ้นเส้น วุ้นเส้นอะไรหมูยอ
วุ้นเส้นหมูยอ แล้วก็อันนี้เป็นขนมหวาน
ซื้อแล้วผัด ใช่ อันนี้สามชิ้นร้อยนี่ ก็คือลืมลืมจับเอาตะเกียบ ก็เลยไปซื้อน้ำแล้วก็ขอในเซเว่นซ้อนกับส้อมเนาะ แล้วก็ได้ผลไม้ นี่ มากิน ป่ะ กินเลยลงมือเลยน้องเพชร แกะให้น้าหน่อย
ไม่ได้กินนานมากเลย
น้องเพชรชอบกินปูม้า อู้ระวังมันเต้น
อุ้ย
ซิม เมื่อกี้นี่ซิมน้ำไปแล้วเนาะแซ่บแซ่บเดี๋ยวซิมาซิมตอน อือหือ เอาวุ้นเส้น เอออยู่นี่ น้ำลายไหล กินยากเนาะอย่ามันกระเด็น โอ้ ไม่ได้กินนานแล้ว ตัดเส้นก่อน อย่ามันดีดตา เพชรวัยรุ่นมาก อืม อร่อย อันนี้หมูยอ หมูยอเพื่อเอาหมูยออันห่อใบตองมันแซ่บเนาะ อืม อร่อย อันนี้เล็บมือนาง อืมชิ้นใหญ่แท้ ชิมเล็บมือนางก่อน อืม ซื้อขนมให้หลานกินค่ะ สามชิ้นร้อยพี่น้อง ที่เพชรกินเขาเรียกอะไร พายเหรอ
เค้กทาร์ต ทาร์ต พาอะไร
พาย ใช่ไหม
เค้กทาร์ตชีสทาร์ตอะไรไม่รู้อะ
ตัวนี้อร่อยนะว่านะ ที่สามชิ้นร้อย
แต่คิดว่าอันนี้อร่อยนะ
อันนี้น้ำหมีว่าอร่อยพี่น้อง เป็นนม ส่วนข้างข้างล่างเป็นพายนะคะ พี่น้องวันนี้กะสิพากันกลับบ้านแล้วเนาะกับน้องเพชรมื้อนี้น้องเพชรกลับมานอนนำอยู่บ้านเอื้อยนางเนาะพี่น้องกลับไปนอนนำกันส่วนเอื้อยหมีและเพิ่นกลับก่อนแล้วมื้ออื่นเจอกันใหม่กับเอื้อยหมีเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องสบายดีเด้อหนาวมาก